บนเส้นทางแห่งความสำเร็จในวงการแบดมินตันไทยมีชื่อหนึ่งที่แฟนกีฬาทั้งประเทศต่างรู้จักและชื่นชมเธอนั่นคือหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวทีมชาติไทยผู้สร้างแรงบันดาลใจด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค จุดเริ่มต้นบนเส้นทางความฝันของหมิวเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดระยองในครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับกีฬาเป็นอย่างมากพ่อและแม่ของเธอปลูกฝังให้หมิวและพี่สาวเล่นกีฬาตั้งแต่อย่างเล็กๆจนเมื่อเธออายุเพียง สี่ ปีหมิวได้จับไม้แบดมินตันเป็นครั้งแรกจุดเริ่มต้นของความหลงใหลที่กลายมาเป็นชีวิตของเธอในเวลาต่อมา แม้ต้องเดินทางไปซ้อมที่กรุงเทพมหานครทุกสุดสัปดาห์แต่ความเหน็ดเหนื่อยก็ไม่อาจทำให้เธอถอดใจ เด็กหญิงจากระยองคนนี้เริ่มซึมซับวินัยความอดทนและความรักในกีฬาอย่างแท้จริง ตอนหมิวอายุเพียง เจ็ด ปีหมิวคว้าแชมป์แบดมินตันถ้วยพระราชทานรายการแรกของชีวิตและนั่นคือก้าวแรกสู่เส้นทางมืออาชีพที่เต็มไปด้วยความฝันและการต่อสู้จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อหมิวอายุ สิบเอ็ด ปีเมื่อเธอได้เข้าร่วมโครงการ เอส ซี จี Badminton Academy ซึ่งเป็นแหล่งบ่มเพาะนักกีฬาชั้นนำของประเทศ และที่นี่หมิวได้แสดงศักยภาพที่เต็มที่และคว้าแชมป์ระดับประเทศทั้งในประเภทหญิงเดี่ยวและหญิงคู่โดยจับคู่กับพี่สาวของเธอนั่นเอง จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุดเริ่มต้นของการเป็นทีมชาติอย่างเต็มตัวผลระดับเยาวชนของเธอโดดเด่นเกินวัยทั้งเหรียญเงินชิงแชมป์เอเชียเยาวชน สองพันยี่สิบห้า และรองแชมป์โลกเยาวชนปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งกลายเป็นบันไดสู่เวทีระดับโลกในเวลาต่อมา หนึ่งในผลงานที่กลายเป็นตำนานหน้าใหม่ของวงการแบดมินตันไทยคือการคว้าแชมป์บาร์เซโลนามาสเตอร์ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสเปนโดยเธอเอาชนะคาโรลีนามารินอดีตแชมป์โลกและเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกได้อย่างเหนือความคาดหมายและในปีเดียวกันหมิวยังสร้างผลงานโดดเด่นทั้งในรายการ เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Final สองพันยี่สิบ ซึ่งคือรวมสุดยอดนักแบดมินตันโลกไว้เพียงแค่ แปด คนเธอเอาชนะทั้งเมรัชนกอินทนนท์รุ่นพี่คนสำคัญไทยซื่อหญิงมือหนึ่งของโลกจากไต้หวันก่อนจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างน่าประทับใจ เส้นทางของนักกีฬาย่อมไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมิวเคยเผชิญกับปัญหาสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับสถานะการเป็นนักกีฬาในสังกัดสมาคมแต่เธอเลือกที่จะยืนหยัดและเดินหน้าด้วยเส้นทางอิสระฝึกซ้อมและจัดตารางการแข่งขันด้วยตัวเองประสบการณ์ครั้งนั้นสอนให้เธอรู้จักความรับผิดชอบและการต่อสู้เพื่อสิ่งที่เชื่อ จนวันนี้หมิวกลายเป็นตัวอย่างของนักกีฬารุ่นใหม่ที่รู้จักใช้ความสามารถสติปัญญาในการสร้างทางเดินชีวิตให้กับตัวเองผลงานและเกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจอันดับโลกสูงสุดคืออันดับ หก ประเภทหญิงเดี่ยวสถิติการแข่งขันลงสนามมาแล้วกว่า ห้าร้อยสาม แมตช์ชนะ สามร้อยสิบสาม แพ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญเงินหญิงเดี่ยวอาเซียนจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า เหรียญเงินหญิงเดี่ยว บี ดับเบิลยู เอฟ World Junior Championship สองพันสิบหก แชมป์ World Tour ครั้งแรกสเปนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบ เหรียญทองทีมหญิงซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด แชมป์ Thailand Master สองพัน ยี่สิบห้า นอกจากบทบาทในสนามแข่งขัน หมิวยังไม่ทิ้งเส้นทางทางการศึกษา เธอจบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปัจจุบันทำหน้าที่เป็นครูพละ สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนยานนาเวศวิทยาคม เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยมากมายว่าความฝันและความรับผิดชอบสามารถเดินไปด้วยกันได้จากเด็กหญิงที่เริ่มต้นถือไม้แบดมินตันในวัยสี่ขวบวันนั้น พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ได้กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง ที่คนทั้งประเทศภาคภูมิใจ แล้วยังเป็นหนึ่งในเสาหลักของทีมชาติไทยในประเภทหญิงเดี่ยว ไม่ว่าจะบนเวทีโลกหรือในห้องเรียน หมิวพรปวีณ์ยังคงเป็นตัวแทนของความพยายามที่ไม่สิ้นสุด สัญลักษณ์ของนักกีฬาที่เชื่อมั่นว่าถ้าใจไม่แพ้ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้